สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าสายรถกระบะมือสองทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มารวมรีโวให้ดูกันนะครับ ที่บริษัททออโต้นะนี่บริษัทใหญ่เลยเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับ มาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างนะเอาแบบว่าบอกราคาเลขไมล์กันเลยนะครับ ถูกใจคันไหน ถูกโฉลกคันไหน อยากสอบถามรายละเอียดนะครับ แคปหน้าจอเลขทะเบียน ทักทายหรือว่าโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ไปเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคันแรกครับ 9901 นะครับคันนี้นะครับเป็น Revo 2.4e ตัว Prerunner หรือเรียกง่ายๆครับ 4 ประตูยกสูง คันนี้มาในเลขไมล์นะครับเพียงแค่ 88,000 โล 88,000 โล ราคา 539,000 นะครับรถล็อกนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ 539,000 สนใจแคปหน้าจอทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคันที่ 2 ครับทะเบียน 4547 นะครับคันนี้ก็ราคานะครับ 539,000 เหมือนกันนะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงปี 19 คันนี้ไมล์89,000 โล นะมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ 89,000 โล อยากดูภายในทักทายกันเข้ามานะครับ ต้องยอมรับตอนนี้ผมป่วยนะ แล้วก็แดดแรงมาก แต่ต้องรีบถ่ายรีบเข้าร่มนะฮะเดี๋ยวไข้กลับนะครับ คันนี้ 2076 ก็ 4 ประตูเกียร์ออโต้ครับ ปี 19 เช่นเดียวกัน คันนี้ราคา 539,000 เลขไมล์อยู่ที่ 94,000 โล นะครับ 94,000 โลนะครับ สนใจรีบเลยนะ มาก่อนได้เลือกก่อนนะ ราคามันเท่ากัน จะเลือกคันที่ไมล์น้อยสุดก่อนก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันลูกค้ามีสิทธิ์เลือกนะครับ ต่อมา 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเหมือนกันนะครับ ทะเบียน 1873 คันนี้ราคาถูกลงมา 20,000 นะครับ ปี 19 เช่นเดียวกัน 519,000 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 115,000 โลนะ 500,000 นะฮะ 19,000 นะครับ สนใจจัดเข้ามานะ รับได้จัดไปนะครับ ต่อมานะครับ 9884 คันนี้ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเหมือนกันนะครับ ปี 19 ราคา 519,000 คันนี้ไมล์ 116,000 โลนะครับ มีหลากหลายสเต็ปนะ มาก่อนได้เลือกก่อนนะคุณผู้ชมนะครับ จองก่อนได้เลือกก่อน นี่ครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ 1851 นะ คันนี้ก็ปี 2019 เหมือนกันนะครับ 519,000 คันนี้เลขไมล์ 103,000 โล นะ 103,000 โลนะครับ ต่อมา 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเหมือนกันทะเบียน 2702 นะจำแค่ 4 ตัวท้ายโทรเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อความไวนะครับ 519,000 ปี 19 นะฮะ 519,000 เนาะเลขไมล์ 126,000 โล นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาทะเบียนนี้ครับ 8307 นะครับ ก็เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเหมือนกันนะครับ ปี 19 นะครับ 510,000 บาทถ้วนนะครับ ราคาปี 19 นะ เลขไมล์ครับ 119,000 เท่านั้น นะครับ ต่อเลยนะเพื่อความรวดเร็วนะครับ 2693 นะครับคันนี้ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเหมือนกันนะครับ ปี 2019 ราคา 519,000 นะ คันนี้เลขไมล์น้อยคุณผู้ชมนะ ประมาณ 50,000เฮ้ยไมล์58,000เอง นะไมล์น้อยมากนะครับ ใครจะอยากได้นะคุณผู้ชมต้องไวนะต้องไวนะไมล์50,000ราคา 519 นะ แต่ละล็อตมาไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมเลขไมล์นะการประมูลนะคุณผู้ชมนะ ต่อมานะครับ2062062 นะครับ ปี 19 4 ประตูยกสูงเหมือนกัน 519,000 เลขไมล์113,000 โล นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานี่ฮะคันนี้เลย นี่ครับ ทะเบียนนะครับ 3521 นะครับ คันนี้ราคา 499,000 ถูกมากนะ เพราะว่ารถเป็นปี 2018 นะครับ อ่อนแค่ปีนะ แก่แค่ปีแค่ปีเดียวนะครับ แต่ราคาถูกลงมาเยอะนะครับ เลขไมล์124,000 โล สนใจรับได้ติดต่อมานะครับ หรือเอาเป็นสีดำนี่ฮะ ทะเบียน 7845 นะครับ ราคา 519,000 คันนี้เป็นปี 2019 นะครับ ก็คันนี้เลขไมล์ประมาณ170,000นะครับ ไมล์ประมาณ170,000นะ สนใจอยากได้จัดเข้ามานะครับ หรือจะเป็นคันนี้นี่สีขาวนะครับ ทะเบียน 9643 นะครับ คันนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะ ไฟหน้าแบบนี้น่าจะเป็นตัวมิดแน่นอนเลย ไหนดูซิ เป็นตัว E Plus นะคุณผู้ชมแล้วตัวมิดนั่นแหละนะ เปลี่ยนแค่ชื่อเรียก คันนี้ปี 19 นะครับ ไมล์89,000 โล เลขมาราคานะครับ 569,000 อยากได้ต้องไวนะครับ อยากได้ต้องไวนาทีนี้นะครับ คันนี้นะฮะ ทะเบียน 1138 นะครับ คันนี้ก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยคุณผู้ชมนะฮะ ชุดแต่งติดตั้งนี่รอบคันนะครับ Revo 2.4 ตัว G ตัวท็อปสุดนะ เป็นตัวแคปนะครับยอโต้ปี 17 ราคา 469,000 นะ 469,000 นะครับ อ่ะ ไปดูคันนี้ต่อ สีดำนะครับ นี่เป็นตัวหน้าใหม่เหมือนกันนะครับคันนี้ราคา 499 คุณผู้ชมนะครับ ทะเบียน 9865 นะครับ 9865 สีดำปี 2020 คุณผู้ชม เลขไมล์90,000 นะครับ โอ้2.4 ตัว NP อันนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยสีดำสนใจอยากดูรายละเอียดทักทายกันเข้ามานะครับ หรือนี่คันนี้ครับ นี่หน้าตาหล่อเลยนะคันนี้ทะเบียนนะครับเพิ่งมา 2689 นะครับคันนี้นะเดี๋ยวทะเบียนเปลี่ยนไปกรุงเทพให้นะ519,000นะเป็นตัวมิดนะครับเป็นตัวยกสูงปี 21 เลขไมล์58,000ไมล์น้อยมากนะครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะครับก็ซูมให้ดูแบบนี้นะรถล็อกนะทุกคน นะครับหรือนี่คันนี้เลยล็อกโคครับ ล็อกโคนะครับทะเบียนนะครับ 9206 นะครับกรุงเทพนะครับคันนี้ราคา 529,000 นะปี 19 เป็นตัว Rocco 2.4G ตัว Smart Cab นะครับคันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สนใจนะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมรีบทักทายกันเข้ามานะครับหรือเป็นคันสุดท้ายครับนี่เลยขับ 4 ไปเลย นะครับหล่อๆนะเปลี่ยนล้อให้ใหม่เรียบร้อยนะเป็น TE 37นะครับก้านยกหยดแดงนะครับทะเบียน 2470คันนี้นะครับราคา 529,000 เป็น 2.4 E พัท นะครับปี 2061 นะก็เป็นปี 18 แล้วเนาะ นะครับเลขไมล์ประมาณ 120,000นะครับก็สนใจคันไหนก็รีบติดต่อมานะคันนี้ขับ 4 นะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือว่าสแกน QR Code ทักทายหาผมได้เลยครับ